นี่เขาก็ไอ้บ่อเล็ก คือการอนุบาลมันแล้วมันได้หลากหลายนะลูกมันบ่มีตายตัวคือการบ่อเฮาจังไดก็ได้ว่าแต่ว่าเฮาไอ้ หนึ่งว่าเฮาสิไอ้คือว่า พอเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าไอ้ มันจัดการได้ง่ายนะมันบ่หลายนะ
อันนี้พ่อเพาะเองแม่นบ่ครับ
เพาะเอง มันก็เป็น
เก็บไข่มาอัน
ครับเพาะเพาะที่เดี๋ยวไปเบิ่งคนนี้นี่เก็บไข่เก็บเบาะอยู่พอฟังครับ
บ่ อืม
อันก็ลักษณะนี้ลูกแต่ว่าอันนี้เขาก็พยายามทำความสะอาดนะ พ่อผมทำความสะอาดอย่างนี้
อืม
มัน
อันนี้มัน จักเดือนครับเนี่ย
นี่2-3 เดือนนี่แหละเพราะว่า
อ๋อ3 เดือน
มันออกมีนาเมษามันออกมันบ่ล่ะเมษามันออก มันก็82 มื้อเฉพาะ
ว่า
จากมกรากุมภามีนาเนี่ยมันจะผสมพันธุ์กันปลายธันวาเนี่ยมันเริ่มผสมกันพันธุ์กัน หลังผสมพันธุ์กันเสร็จ แล้ว บ้านวันที่30มีนา นี่ก็เริ่มไข่นะอันนี้พูดเฉพาะ ภาคอีสานเขานะเฉพาะไอ้ที่พ่อเฮ็ดมาพ่อศึกษาแต่ว่า
ครับ
มันจะเกี่ยวกับอุณหภูมิน้ำนะมันก็บ่แน่เสมอไปแต่ละท้องที่ก็บ่คือกันเนาะนี่พ่อก็เอาพูดเฉพาะแต่ของพ่อนี่นะ ลักษณะแบบนี้
อ๋อ
เพิ่นก็เลี้ยงหอยอันนี้พ่อเพิ่งแยกมาวางนี่ได้ไดนี่ ปีที่แล้วแต่ว่าพ่อแยกมามันน้อยนะมันหลอด100 กว่าตัวมันอยู่นำกันมันแต่ก่อนบ่ร่วมกันพ่อก็เลยแยกมา
อืมอันนี้ใส่หน่อย
ใส่น้อยก็
อืม
ไอ้ เฮ็ดอันนั้นได้บ่ไอ้เวลาเอาน้ำเอาหยังใส่มันจังไดอยู่พุ่น
ไอ้เฮ็ดบอแบบนี้เลยครับ
โอ้ น่าเอาแต่ว่าปีหน้านี่แพงกว่านี้เด้ลูกเดี๋ยวนี้มันส่งออกบ่ได้ซื้อได้นี่ เขาให้พ่อไปส่งไอ้อันนั้นประเทศลาวพ่อไปส่งซื้อ
อืม
มันออกยาก ตัวมันเต็มออกมานี่
ช่วงนั้นมีแต่หลักพันตัวละพันสองพัน
แสดงว่าติดตามมา
ครับ
ตัวที่สวยๆมันก็ไอ้สีแปลกๆนะลูกตัวสี เหลือง หาเบิ่งตัวมันงาม นั่นแหละไอ้ พูดอ่ะ เธอเอาไอ้ยังให้มันกินอยู่พุ่น
เอา โครงไก่
คง
สับครับ
โอ้มันกินดีนั่นที่ยังมันกินตับสอง นี่ตัวนี้สวยนี่
โครงไก่สับ
นี่นี่
โครงไก่สับ
สามโค้งไก่สับ คือมีเนื้อแจมน้ำเนื้อนิดก็ได้
เนื้อบางครั้งก็มีเนื้อ
จับดีๆเนื้อก็ให้มัน อย่าให้เนื้อมันไหลโค้งน้ำ แข็งแรงดีลูกพ่อบ่ให้มันนั่นกินคักนะ
ห้า ครับ
มันสิไอ้นั่นมันสิอ้วนโพดบ่ดี เอาเลย ให้เอาที่เป็น
กำลังงามบานเฮา
มันก็ช่วยตีกันหรือว่า
เรื่อง ประมาณแค่นี้แหละ
ตัวมืดๆเอาตัวมืดๆไปน้ำเล็กตัวเพราะมันสวยดีนะตัวมืดๆมันสีแค่มันตัวมืดตัวนั้นตัวนี้นะ
ดำเนาะ
นี่ มืดบักมืดมันสิเอิ้นมันแน่ สวยนี่นั่นบักมืด ขาขาอูดมึงตายนะมึง สุดยอดเลยลูกเอ้ยบ่มีใดมันบ่ได้คือของพ่อกับตัวดอกผมแค่นี้ ราคา
โตแล้วครับ
จักแล้ว
หลังลาย
ให้คัดเอาเรียกเอาต่างหากอีก
วันนี้ผมก็จะพามาดู ลูกพันธุ์นะครับจระเข้นะครับ ที่จะเอามาขุนเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นไซส์30กว่าเซนนะครับเป็นไซส์ฟุตหนึ่งนะครับ อายุ1เดือนนะครับ จระเข้อายุ1เดือนนะครับตัวนี้ ก็เป็นไซส์ที่ กำลังจะเอามาเลี้ยงขุนนะครับ ก็มีฟันนะครับกัดเจ็บนะครับเนี่ย นะฮะดิ้นแล้วไซส์ที่ จะเอามาเลี้ยงขุนนะครับ ตัวนี้เป็นคละเพศนะครับ กัดเจ็บนะครับเนี่ยแต่มันก็ยังไม่ขู่เท่าไหร่เพราะว่ามันยังเด็ก ต่อไอ้พวกนั้นมันตัวใหญ่นะครับเนี่ยให้ดู พวกนี้สักปีหนึ่งครับมันจะขู่ นี่คือจระเข้1ปีนะครับ กำลังน่ารักนะครับ กำลังน่ารักเลย ดูความน่ารักของมันนะครับ จระเข้คนละไซส์เลยนะครับ มันเป็นจระเข้1ปีกับ1เดือนนะครับ นะฮะตัวนี้เป็น1ปีนะครับจระเข้1ปี กว่าๆตัวนี้จระเข้1เดือนนะครับ ตัวนี้จะประมาณ50ถึง60เซนนะครับ ตัวนี้30เซนนะครับ เดี๋ยวจะจับตัวใหญ่ให้ดูนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ แข็งแรงมากเลยครับ ขนาดเท่าแขนนะครับ นี่เป็นจระเข้1ปีนะครับ กับจระเข้1เดือนนะครับเดี๋ยวจะเอา1เดือนให้ดูนะครับ จระเข้1เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับแต่ว่าก็กัดเลือดออกครับ โดนกัดมาแล้วครับ เดี๋ยวจะคัดแยกออกจากกันนะครับตัวนี้ปล่อยเพื่อถ่ายรูปเฉยๆนะครับ มาดู2ตัวฝั่งนี้ครับค่อนข้างที่จะดุครับ มัน ขู่เพื่อที่จะมันกลัวเรานะครับมันขู่ จระเข้มันจะไม่งับหน้าตรงนะครับมันจะงับด้านข้างนะครับ ต้องเร็วกว่ามันนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ มันกลัวนะครับมันกลัว ถ้าเราพุ่งเข้าไปเร็วๆมันจะงับนะครับ หยุด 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 นี่นะครับ วิธีจับจระเข้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ หนาเลยนะครับ เสียง โอเคครับ จะไม่กวนมันแล้ว หยุด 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 เงียบ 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 ตัวนี้น่าจะดุกว่าเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำให้มันสงบก่อนนะครับ อย่าให้มันตกใจนะครับ อามเอากะลาบะพร้าวมา นี่หันนี่มาอยู่พื้น ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องคล้องนะครับ หยุดหยุด จะต้องอาบน้ำถูหลังให้มันสักหน่อยนะครับ
ที่ดินแท้ ต้องคอ เป็นตัวแห้ง
แล้วต้องมีแปรงมาขัดนะครับปกติแล้ว ไม่เล่นด้วยเลยนะครับระวังงับนิ้วครับมันจะงับด้านข้างนะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะดุกลัวนะครับ นี่เป็นจระเข้1 ปีนะครับไซส์1 ปีนะครับเนี่ยฮะ โอ้ แล้วก็ตรงนี้เป็นไซส์1 เดือนนะครับ1 เดือนกับ1 ปีนะครับ นะฮะต่างกันมากเลยครับ30 เซนกับ60 55 60 เซนนะครับ นะฮะ ตัวเล็กๆนี่มันก็ยังจะกัดยังไม่ดื้อเท่าไหร่นะครับพอโตมามันค่อนข้างที่จะ ดื้อนะครับ เอาน้ำไป อาบน้ำให้มันก่อนนะครับ ต้องระวังดีๆนะครับเพราะว่ามันจะชอบงับด้านข้างนะครับ
ถือเลย
บอ คือแมนกับประจักษ์ มันคือจังมัน บักด้วน จำไว้ดีๆบักด้วน
หางมันส่วน
มันงับหางกันแต่สมัยเป็นเด็กน้อย ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียนะครับจระเข้แต่ว่า เพศมันจะออกตรงอายุประมาณปีกว่าถึง2 ปีนะครับ2 ปีน่าจะดูเพศได้นะครับ ตัวนี้มันปีนิดๆนะครับ นี่ครับพออาบน้ำเสร็จก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยมันไป ที่เดิม มัน ก็จะกองรวมกันประมาณนี้นะครับ มันก็จะกองมองหันนะมัน ฝาปั๊บ กว้างไฟตัวนี้ กว้างบ่10กับจักตัว10กับ5เออซ้ำนี่แหละ เอา อันนั้นค้อนนะไม่ มาอยู่ข้าง เคาะออกกันนะ